มาดูวิธีการเอายอดมะพร้าวนะครับ หรือว่าออดป้าวออดป้าวตั้งเหนือห้องออดป้าวนะครับ เดี๋ยวปลายลงอย่างเดียวนี่ จะได้ไม่ติดนี่เอายืนตรงนี้ ของข้างใน
คนเท่านั้น
มันเย็นอ่ะที่อยู่นะ
พี่กับบักแค่พ้น แม่ลงมาได้หรือเปล่า เออแต่ ไอ้กินไปจัง ลงมา
สับข้างๆ ปีกนี่สับซ้ายสับขวาแล้วปีก
ใส่ผลเปล่านักเนาะ
วิธีการเอา ออกเป้านะครับ เอาตั้งในมันนะ
นี่ก็แกงได้นะ
อันที่อ่อนๆมันเนาะ ไหนปะใครเขา ละ
ปลาอ่อนๆมัน
เอาที่อ่อน
เจ้าตานั่นเหมือนไอ้นั่น
อ๋อนี่นะ
ๆนี่ครับ
เจ้าตาน่ะ หานี่ก่อน ไม่ต้องแล้วเจ๊ไม่ต้อง ไม่เกี่ยวแล้ว
รถอาย กินนะ
กินอย่างแหละเนาะ
ไม้กัน
เอาอุปกรณ์โบอ่อน
ตัดได้บอกได้
ได้แล้วนี่ นี่ครับเอาตั้งในมันนะครับ แกงใส่ไก่แกงใส่กบแกงใส่ปลาครับได้หมด แกงกะทิก็ได้ครับ
เอออ่อนไปอ่อนไป
ครับเอาที่อ่อนๆนะครับที่ปลาแขกนะครับแล้วปลาแขกเขาหรอ
โอเค
แค่อ่อนๆ นี่นะครับ
เพิ่งมาขายแปลงแต่
<laughs> เจ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ พาเอาติ๊กนะ
ก ลับเนาะ
นี่ครับ
ต้องก่อน
ไอ้ติดกล้องมาได้ไอ้มาม่าเนี่ย
วางเลยวาง วาง เรื่องหมอนได้มั้ง เรื่องหมอนตรงนี้เรื่องหมอนได้แล้วมั้ง มันต้องอย่าไปทิ้งอย่าไปเสียได้ ไม่ได้เนี่ย นะได้มาแล้วเดี๋ยวเอามีดปาดมาหน่อย ขาแล้วขาแล้วขายัง ปัดดิ ปัด แทงลองดูเอามีดปาดดูว่ามันอ่อนไหมตรงไหน ข้างในนี่
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องเรียนอยู่แล้วเนาะ
นั่น
ข้างในหักแล้วพี่ วัดเอา
นี่นะครับ ออดป้าวนะครับ
กินได้กินได้ ลองกินดูครับ
กินได้ไหมเพียร
นี่นะครับ
หืม
โอเคเอา
หวานไหมครับ
อืม อืมล้ำครับ
มะพร้าวหน้าแล้งยิ่งหวานยิ่งหวาน
เออเนาะ
ถ้าฝน
เฮ้ยกินได้ไหมเฮ้ย
ลำน่ะ
โอเคเนี่ย
อืม
เอาไปเอาทานได้ครับ
หวานครับหวาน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 ครับ
พี่เอาค่ะ
นะครับ
เอาน้ำคุนะ มีคุยมั้ย
ออดเป้าหวานจะดีอะโอเค
พี่แกเอาไม่ได้กิน
นี่
กินได้
นี่น่ะ
อืมแค่นั้นไง
โอ้
แกงนี่มันหวานนะครับ
เดี๋ยว
นะครับกำลังแกะเอา
เขาหยดไปไหนฮะเอาแกงไปไกลนะไอ้
แกงใส่ไก่ล้ำนะไหมเนาะ
กินได้เลย
กินได้นะแขก
อืม
เฮ้ยหวานจะดีไหมแขก กินพอละ
แกเลยกัน
อืมเหมือนกินขนมเปล่าอ่ะ
แกเอาต้องคอหัก
เออเหมือนกินเปล่าอะ
อืม
แต่มันกรุบๆเนาะ
อืม
นี่ครับวิธีแกะ
นะเอาตรงหัวนั่นน่ะ
แกะเองก็ ออดเป้า
ถูกป่ะ อืม
หรือยอดพร้าวเนาะเอ็ดเนาะ คนภาคใต้ไม่เท่านะยอดพร้าว
ยอดมะพร้าว
นี่ปาก
ยอดมะพร้าว
มันมีสองอย่างยอดปาล์มกับยอดมะพร้าว
อ๋อนี่เป็นยอดมะพร้าว
ที่เขาขายตามตลาดนั้นส่วนมากจะเป็น
เป็นยอดปาล์ม
ยอดปาล์มด้วยยอดมะพร้าวด้วย
ครับ
เอาที่หนีปากเข้าแล้วเนาะ ปล่อยปล่อย ห้าว อันตราย
อืมนี่
ได้อยู่ฮะ
สุดยอดนะครับโน่ ได้มาแล้วครับนี่ครับ
นี่มีแต่งแล้วกันนี่
ปลาเจ้าดีอ่อนๆนะครับ
อืม
มันแข็งกับแข็งกับแบบนี้ อ่อนๆก็ได้ ครับ เรียบร้อย
เป็นตัวนะเจ๊
แกงใส่ไก่ใส่กบใส่เนื้อใส่หมูได้หมดครับแล้วแต่ความชอบ
อาบน้ำเหรอไง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ
ห้อนกาย